โครงการ เดอะ คาสเทล เขาค้อ เป็นคอนโดมิเนียม Low rise สไตล์ปราสาทยุโรป เน้นรูปลักษณ์ที่สวยงามภายนอก แบบสถาปัตยกรรมจากปราสาทในทวีปยุโรป ตั้งอยู่บนทางหลวงหมายเลข สิบสอง AEC East-West Corridor ที่วิ่งผ่านเขาค้อ พัฒนาโดยบริษัท The Blue Sky Property จำกัด โครงการนี้เป็นโครงการต่อเนื่องจาก The Blue Sky Resort เขาค้อ และโครงการ The Cotswold เขาค้อ โครงการมีความโดดเด่นที่ทำเลที่ตั้งโครงการ ซึ่งโดดเด่นอยู่กลางหุบเขา และการออกแบบในสไตล์ปราสาทยุโรป ห้องทุกห้องในโครงการจะเปิดวิวมุมมองไกลสุดตาของหุบเขาเขียวขจี และธรรมชาติอันสวยงาม บนภูมิประเทศแบบหุบเขา และเนินเขาอันเลื่องชื่อของเขาค้อ ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้สัมผัสความสวยงามของภูมิประเทศ เหมือนอยู่ในปราสาทของประเทศยุโรปจริงๆ โครงการ เดอะ คาสเทล เขาค้อ เป็นคอนโดมิเนียม Low rise สูง สี่ ชั้น มีจำนวนเพียง สี่สิบเก้า ยูนิต มีห้องให้เลือก ห้า Type คือ แบบ A ขนาด สี่สิบ ตารางเมตร แบบ B ขนาด ห้าสิบ ตารางเมตร แบบ C ขนาด เจ็ดสิบ ตารางเมตร แบบ D Luxury ขนาด เก้าสิบ ตารางเมตร แบบ D Family ขนาด เก้าสิบ ตารางเมตร โครงการได้จัดสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่อรองรับการอยู่อาศัยแบบคอนโดหรูชั้นดีในเมือง ทั้งฟิตเนส สระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือ และจากุซซี่น้ำร้อน ห้องซาวน่าและห้องอบไอน้ำ พร้อมระบบรักษาความปลอดภัย และกล้อง ซี ซี ที วี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นอกจากนั้นผู้อยู่อาศัยยังสามารถใช้ Facilities ของ The Blue Sky Resort เขาค้อ ทั้งสวน The Blue Sky Garden และร้านอาหาร The Blue Sky ได้อีกด้วย โครงการขายห้องพักในราคาเริ่มต้น สี่ล้านแปดแสน บาท สนใจติดต่อโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 แปด หรือ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง หก เจ็ด แปด สอง สี่ ห้า หรือที่เว็บไซต์โครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท บลูสกายพร็อพเพอร์ตี้ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช